เมื่อครูสาวสุดแซ่บพันเอ็กต้องมาสอนนักเรียน เธอใช้วิธีการใดทำให้ลูกศิษย์ที่เรียนแย่ สอบได้คะแนนสูงระดับประเทศ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Bad Teacher หนังเปิดตัวที่นางเอกอลิซาเบธได้กล่าวลาเพื่อนครูในโรงเรียน เพราะเธอกำลังจะออกไปแต่งงานกับผัวรวย แต่ด้วยความที่นางเอกใช้เงินล้างผลาญคุณแม่ว่าที่สามีจึงเชื่อว่าเธอต้องการปอกลอกลูกชาย นางเอกก็บอกว่าไม่ หนูรักเขาจะตาย งั้นถามหน่อย ลูกกูเกิดวันไหน ซึ่งเธอก็ไม่รู้จริงๆ คำตอบก็คือวันนี้ไงล่ะ แต่นางเอกก็ยังตีเนียนบอกรู้อยู่แล้วน่ะ ตั้งใจจะมากินไส้กรอกให้เรียบเป็นของขวัญ ทำให้เขาตาสว่าง รู้ว่าเธอหวังแค่เงิน นางเอกเลยต้องกลับมาเป็นครู ใช้รถเก่าๆคันเดิม เมื่อมาถึงโรงเรียน เอมี่เพื่อนครูผู้ปรารถนาดี ก็เสแสร้งทำเป็นเห็นใจ นางเอกที่ร้ายอยู่แล้วก็ดูออก บอกปัญญาอ่อนน่ะ ซึ่งเธอก็วางแผนจะเสริมอกตุ้ม เพราะคิดว่าผู้ชายชอบแบบบึบบับทรงโต เนื่องจากเธอไม่ได้อยากเป็นครู แต่อยากได้ผู้ชายรวยสักคน นางเอกจึงไปสิงตัวอยู่ตามผับจนได้พบกับเจสัน ชายที่ดูมีฐานะ เพราะเข็มขัดเขาราคาแพง อันนี้ดูเข็มขัดแน่หรอ หลังจากที่ได้คุยกัน พอเธอรู้ว่าเขาเป็นแค่เด็กฝึกงาน เธอก็ชิ่งเลยครับ ในวันเปิดเทอมวันแรก นางเอกที่ขี้เกียจสอนหนังสือก็เปิดหนังให้เด็กดู ช่วงพักทานข้าวกลางวัน ลัสเซลครูพละได้เข้ามาชวนนางเอกไปเดท แต่เธอก็ไม่สนใจ เพียงเพราะเขาจน แล้วเธอก็ได้พบกับสกอต คุณครูคนใหม่ที่ใส่นาฬิกาหรู แบบไม่ได้ยืมเพื่อนมา นางเอกจึงแกล้งหลอกถามจนได้รู้ว่าไอ้หมอนี่บ้านรวย แถมยังโสดเพิ่งเลิกกับแฟน ประเด็นคือแฟนเก่าเขาอกโตโต ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อของนางเอกว่าผู้ชายแม่งชอบแบบใหญ่ๆ เธอจึงไปหาหมอมือหนึ่งด้านหน้าอก ซึ่งค่าผ่าตัดก็มีราคาสูงถึง เก้าพันสองร้อย ดอลลาร์ นางเอกจึงโทรไปขอยืมเงิน พ่อแม่ญาติพี่น้อง โดยหลอกว่าป่วยหนักใกล้ตาย แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ จนเธอต้องโทรไปขอแฟนเก่า แน่นอนครับว่าเขาก็ไม่ให้ นางเอกยังคงให้นักเรียนดูทีวีแทนการสอน ซึ่งเธอก็เห็นพ่อหนุ่มกาเลตพยายามจีบสาวป๊อปอย่างล็อกซี่ แล้วชาชาก็บอกว่าอาทิตย์นี้จะมีกิจกรรมล้างรถหาเงินเข้าโรงเรียน พอนางเอกรู้ก็ปิ๊งไอเดีย รีบมาหาครูใหญ่ที่ห้อง เธอสังเกตเห็นว่าเขาชอบปลาโลมา จึงเลือกคุยเรื่องนี้เพื่อเปิดใจผอ.
ในที่สุดครูใหญ่ก็ให้นางเอกเป็นคนดูแลกิจกรรมล้างรถของโรงเรียน แน่นอนครับว่าการล้างรถธรรมดาคงไม่เร้าใจหาเงินได้ไม่เยอะ นางเอกเลยจัดหนักจนหนุ่มๆนำรถมาล้างกันเพียบ ส่งผลให้เธอสามารถยักยอกเงินได้เป็นจำนวนมาก เอมี่ที่เห็นพฤติกรรมของนางเอกก็ทนไม่ไหว บุกเข้าไปในห้องน้ำชายเพื่อร้องผอ.ขณะที่เขากำลังเข้าส้วม ว่านางเอกกำลังแอบยักยอกเงินจากโครงการล้างรถ ซึ่งครูใหญ่ก็ไม่เชื่อ เพราะนางเอกทำยอดเข้าโรงเรียนได้เยอะกว่าทุกปี แถมผู้ปกครองต่างก็ชื่นชม อยากให้มีกิจกรรมล้างรถแบบนี้ทุกอาทิตย์ แล้วผอ.ก็ไล่เอมี่ออกไป เพราะกูจะได้จัดเต็มคาราเบลสักที ขณะที่นางเอกกำลังจะเปิดทีวีให้นักเรียนดู ครูคนหนึ่งก็เอาข้อสอบ พรีเทสวัดผลมาให้ เธอก็เลยเอาให้เด็กทำ ทั้งๆที่ตั้งแต่เปิดเทอมยังไม่ได้สอนหนังสือสักตัว ในวันประชุมผู้ปกครอง พ่อแม่ต่างกังวลกับการสอนของนางเอกที่เน้นการเปิดหนัง แต่เธอก็แหละไปเรื่อย บอกว่าการสอนตามหนังสือเพียงอย่างเดียวมันไม่ work และขอให้เชื่อใจเธอ จนมีผู้ปกครองคนหนึ่งเข้ามาฝากฝังลูกด้วยการให้สินน้ำใจ นางเอกเลยเกิดไอเดียหาเงิน ด้วยการหลอกให้ผู้ปกครองจ่ายเงินค่าเรียนพิเศษให้ลูก เธอทำทุกอย่างเพื่อหาเงินมาทำหน้าอก แม้แต่เก็บขยะไปขาย ในช่วงพักเที่ยงขณะที่นางเอกพยายามสานสัมพันธ์กับสกอต เอมี่ก็เข้ามาขัดจังหวะ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะชอบเอมี่อยู่เหมือนกัน แน่นอนครับว่านางเอมี่ก็ร้ายใช่เล่น แอบสานสัมพันธ์กับพ่อหนุ่มสกอต วันหนึ่งขณะที่นางเอกสูบกัญชาอยู่ในรถ ชาชาก็ได้เข้ามาเห็นพอดี นางเอกเลยโกหกว่านี่มันกัญชารักษาโรค ไม่เป็นไรหรอก ประเทศไทยยังให้สูบเสรีเลย จริงเหรอคะ เขาใช้อะไรคิดเนี่ย สำหรับท่านที่เป็นคอหนัง วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่น Netflix ราคาถูกเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โดยไม่มีสัญญาผูกมัด สามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงินกว่า ห้าหมื่น บาททุกเดือน สมัครง่ายเพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ แล้วใครที่เป็นตัวตึง อาร์ โอ วี ก็จัดตี้มาให้ครบ ห้า คนเลยครับ ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น บาท โดย สอง นักพากย์ชื่อดัง วินซี่ มาวิน มาแวะ และซันโวล ซาวแคสเตอร์ จาก เอ็น เอฟ Theater ในงานเต้นรำของโรงเรียน รัสเซลก็เข้ามาชวนนางเอก แต่เธอกลับเลือกจะไปเต้นกับสกอต ซึ่งเขาได้ชวนเธอไปคุยกันสองต่อสอง สกอตบอกว่าเขาหลงรักเอมี่ นางเอกเลยใส่ไฟว่าเอมี่เป็นเลสเบี้ยนชอบผู้หญิง ด้วยความเซ็งนางเอกจึงชวนรัสเซลไปอัดกัญชาแก้เครียด ทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอ ซึ่งรัสเซลได้บอกนางเอกว่าไม่ต้องทำหน้าอกหรอก เพราะไซส์นี้ก็ดีอยู่แล้วนะ วันต่อมาสกอตได้ชวนนางเอกไปดูคอนเสิร์ตที่เขาเป็นมือกีตาร์ ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย จนสกอตได้มอบเพลงที่เขาแต่งขึ้นเองให้แก่เอมี่ นั่นยิ่งทำให้นางเอกเชื่อว่า มีหน้าอกหน้าใจมีชัยไปกว่าครึ่ง ขณะที่เธอกำลังหัวเสีย เพื่อนครูก็บอกว่านางเอกอาจจะโชคดีได้เงินโบนัสกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย เหรียญ หากลูกศิษย์ห้องเธอได้ผลคะแนนสูงสุดในโรงเรียน เช้าวันต่อมานางเอกก็เปิดโหมดสอนหนังสืออย่างจริงจัง ทำเอาเด็กๆตั้งตัวแทบไม่ทัน โหดถึงขั้นหากใครตอบคำถามไม่ได้จะถูกลูกบาสปาอัด ซึ่งนางเอกก็ทุ่มเทกับการสอนจนถูกเอมี่ทักว่าติดกระดุมเสื้อผิด แต่สกอตกลับชอบที่เธอตั้งใจทำเพื่อนักเรียน ทำให้เอมี่ไม่พอใจ เธอพยายามถามข้อมูลจากชาชา ทำให้รู้ว่านางเอกแอบสูบกัญชา เอมี่จึงรีบนำเรื่องนี้มาฟ้องครูใหญ่ แน่นอนครับว่าท่านผอ.ก็ไม่เชื่อเหมือนเดิม ทางด้านของนางเอกที่พยายามสอนแทบตาย แต่ผลการเทสก็เห็นได้ชัดว่าคำตอบผิดเต็มไปหมด แล้วนางเอกก็ได้รู้ถึงหน่วยงานที่ออกข้อสอบวัดผล เธอจึงปลอมตัวเป็นนักข่าวไปขอสัมภาษณ์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องข้อสอบวัดผล นางเอกชวนเขาดื่มพร้อมกับบอกว่าเธออยากจะขย่มเขาในออฟฟิศบนโต๊ะทำงาน ข่าวเลยรีบพานางเอกมาที่ห้อง แล้วนางเอกก็แอบวางยาในเครื่องดื่มเขา ไม่นานข่าวก็หมดสติ ทำให้เธอได้ข้อสอบที่ต้องการ หนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากการสอบวัดผล ผอ.ก็ประกาศชื่อครูที่ได้รับโบนัสก้อนโต ซึ่งปกติแล้วเอมี่จะได้ทุกปี แน่นอนครับว่าปีนี้มันตกเป็นของนางเอก เอมี่ที่ได้ยินก็ไม่อยากจะเชื่อ ขณะที่สกอตกำลังแสดงความยินดีกับนางเอก เอมี่ก็เข้ามาเยาะเย้ย บอกว่าเธอกับสกอตรักกันมาก แล้วพรุ่งนี้เราสองคนจะพานักเรียนไปเข้าค่ายด้วยกัน นางเอกจึงแอบเอาใบอะไรบางอย่างมาถูบนแอปเปิลที่เอมี่ชอบกิน ส่งผลให้ใบหน้าของเธอเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง จนไม่สามารถไปทริปนี้ได้ นางเอกจึงได้ไปกับสกอตแทน เอมี่ที่อยู่โรงเรียนจึงแอบค้นโต๊ะของนางเอก แต่ปรากฏว่ามันถูกล็อกกุญแจเอาไว้ เธอจึงสลับโต๊ะทำงานของตนเองกับนางเอก แล้วหลอกให้ภารโรงมาเปิดให้ โดยอ้างว่าลืมกุญแจ ทำให้เอมี่ได้พบข้อสอบวัดผลที่นางเอกขโมย เธอรีบตรงมาหาข่าวเพื่อสอบถามข้อมูลจนได้รู้ความจริง แล้วเอมี่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ครูใหญ่ฟัง คืนนั้นนางเอกได้แอบใช้มือถือของสกอตโทรหาเอมี่ ทำเหมือนว่าเธอได้มีความสัมพันธ์กับเขา ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีอะไรกัน เช้าวันต่อมาขณะที่วิทยากรกำลังพูดว่าชายชาตรีต้องกล้าพูดสิ่งที่คิด กาเลตก็เดินออกมาสารภาพความในใจว่าเขารักล็อกซี่ ซึ่งเธอก็ตอบว่าน้ำเน่าว่ะจะอ้วก ทำให้กาเลตถึงกับแซดอับอายจนไม่กล้าสู้หน้าเพื่อน นางเอกจึงตามเข้ามาปลอบใจ บอกว่าสาวป๊อปอย่างล็อกซี่ไม่มีทางชอบเขาหรอก นี่ครูมาปลอบใจผมจริงหรือเปล่าครับ แล้วนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเข้ามหาวิทยาลัย เธอก็จะได้เจอหญิงเอง แต่กาเลตก็ยังคงอายไม่กล้าสู้หน้าใคร นางเอกเลยถอดชุดชั้นในให้ โอ้โห เล็กจังอะไอเด็กเวรเดี๋ยวกูไม่ช่วยเลยนี่ จากนั้นเธอก็ออกมาบอกทุกคนว่าเห็นกาเลตแอบไปฟัดกับสาวโรงเรียนอื่น ซึ่งตอนแรกทุกคนก็ไม่เชื่อ กาเลตเลยควักยกทรงออกมาโชว์ เฮ้ย แม่งเทพจริง สอนกูบ้างดิ ทำให้เขากลายเป็นหนุ่มฮอตในทันที ซึ่งรัสเซลก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของนางเอก เพราะเห็นเธอโนบา ทางด้านของเอมี่ที่ได้ยินเสียงสยิวกิ้วของสกอต ก็รีบพุ่งตรงมาที่ค่าย โวยวายใส่แฟนหนุ่มที่แอบนอกใจ พร้อมกับบอกนางเอกว่าเธอรู้เรื่องข้อสอบวัดผลแล้ว ไว้กลับไปเมื่อไหร่ นางเอกได้โดนผู้ตรวจสอบและครูใหญ่เล่นงานจนติดคุกแน่ ทำให้นางเอกเครียดอยู่เหมือนกัน เธอจึงใช้ให้เพื่อนนำซองเอกสารสำคัญไปให้ข่าว ภายในนั้นมีแต่ภาพโป๊อนาจารของข่าว เพื่อแบล็กเมลเขา แล้วนางเอกก็มาพบครูใหญ่กับผู้ตรวจสอบ ซึ่งข่าวก็บอกว่าความจริงเขาไม่เคยรู้จักนางเอกมาก่อน ผู้ตรวจสอบก็งง เพราะตอนแรกเขายืนยันหนักแน่น ข่าวเลยอ้างว่าพอดีเขาเสพกัญชารักษาโรคเยอะไปหน่อยก็เลยหลอน เอมี่เลยขอให้ทำการสอบวัดผลลูกศิษย์ของนางเอก ซึ่งผู้ตรวจสอบก็ไม่เห็นด้วย ทางด้านของนางเอกที่รู้ว่าโต๊ะถูกสลับ จึงได้แจ้งตำรวจว่ามีครูในโรงเรียนนี้แอบเสพยา สุนัขตำรวจจึงได้ตามกลิ่นจนเจอกัญชาซ่อนอยู่ภายในโต๊ะห้องเรียนของครูเอมี่ ทำให้เอมี่ต้องรับเคราะห์แทน ทางด้านของสกอตก็เลยคิดจะหันมาคบกับนางเอก แต่ตอนนี้เธอก็ไม่สนใจเขาแล้ว เพราะอยากได้คนที่คุยภาษาเดียวกัน สุดท้ายเธอก็ตกลงคบกับรัสเซล โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมก็มีคำถาม อยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า คุณคิดว่าผู้ชายอยากได้ผู้หญิงอกตุ้มเป็นแฟนจริงหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สำหรับผมน่ะเหรอครับ ผมว่าขนาดไม่ใช่สิ่งสำคัญ อยู่ที่ว่าเราเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ว่าแต่อะไรล่ะที่เข้ากันได้ พอเฮ้อะเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวนำรถไปล้างทำความสะอาด แบบว่าอยากสนับสนุนเงินให้โรงเรียนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่า สวัสดีครับ